วันนี้อยากจะชวนพวกเราชาวแฟนบอลธรรมดามาเพิ่มทีมเชียร์สักหนึ่งทีมนั่นก็คือ เอส วี เอเวอร์สแบร์ก ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นต้นสังกัดของนิโคลัส มิเคลสันปราการหลังทีมชาติไทย ซึ่งตอนนี้เนี่ยเอเวอร์สแบร์กอยู่ในบุนเดสลีกาสองในเยอรมัน ผ่านไปครึ่งฤดูกาล สิบเจ็ด นัด เอเวอร์สแบร์กรั้งอันดับสองรองจ่าฝูงตามหลังชาเก้จ่าฝูงเพียงสามแต้มเท่านั้น ถ้าผลงานต่อเนื่องอย่างแบบนี้เนี่ยฤดูกาลหน้าน่าจะได้เจอเอเวอร์สแบร์กในบุนเดสลีกาและหวังว่านิโคลัส มิเคลสันจะได้ไปต่อในบุนเดสลีกาในปีหน้าด้วย หลังจากนี้เนี่ยก็ได้แต่ให้กำลังใจเอาใจช่วยด้วยผลงานของมิเคลสันในฤดูกาลนี้เนี่ยมิเคลสันลงไป สิบสอง จาก สิบเจ็ด เกม ทำได้ สอง แอสซิสต์ ซึ่งเป็นกองหลังตัวสำรองอยู่ในตอนนี้ แต่ก็มีโอกาสลงอยู่ต่อเนื่อง หวังว่าหลังจากนี้เนี่ยมิเคลสันจะทำผลงานได้ยอดเยี่ยมกว่านี้ และมีโอกาสได้ต่อสัญญารวมถึงได้เล่นในปีหน้ากับเอเวอร์สแบร์ก หวังว่าปีหน้าเนี่ยเราจะได้เห็นนักเตะทีมชาติไทยรายนี้ เล่นในบุนเดสลีกาเยอรมัน ฝากให้กำลังใจฝากเชียร์มิเคลสันกันด้วยนะครับ